อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ลากา เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ กราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านนะครับผม เอาคลิปนี้อยู่กับเจ้าโอ๊ตเจริญการช่างนะครับสองพันยี่สิบสาม เครื่องอัดเฟียง สายเขียวครับ เครื่องอัดเฟียงหูบกวงนะครับจอห์นเดีย สามสี่สอง เอา โอ้ ยอฟ้าเหรอ เบ็ดขึ้นได้วันละทพอ โอ้ยวันเอวกุ้งบานนี่ ยกหัวว่าท่านครับ เราสิปล่อยแตกเลยนี่ ยาเอาก็ไฟจูดได้พอ <laughs> มาครับ ลุยกันหน่อย ออกงานครั้งแรกครับ เอาหน้าเป็นตมครับ อุ้มไฮแบกไฮแนวนี่สิบ โอ้ยี่สิบบาท ฮะ เอา จัดเลี้ยงว่าถ้าผู้จัดเลี้ยงนี่อยู่ในห้องแอร์คือสิคักเนาะ <laughs> จังหวะเลี้ยงว่าวันไหนดอกแบบ อ่าขับรถตรงโอ้อันผู้ตรงกระสอบเขารถเกี่ยวเขาอะไรเนี่ย จะจะน้อยว่าซีกจะน้อยว่าเลี้ยวโอ้ยคือกันได้เนาะ เอ้าข้าบักแอวกุ้งกัน อ๋อนี่แหละมันปัญหามันอยู่หมองนี้เลยครับ ข้องกันน้ำโอ้อันคู่กันน้ำไหลนี่ล่ะ กำลังไปโยกล้อขึ้นทั้งทึ่ง เอาแกะมาปีกายครับผม มือนี้เป็นงานแรกของปีนี้ เปิดถาดยอเลยครับ แม่มันเป็นจังสันติละบัดตี เผลอบ่ได้เด้บัดนั้น
ไอ้แน่แต่มันไปบ่ไหว
<laughs>
หน้าให้ไงบ่ทันผู้เดียว
โอ้ยเลี้ยงว่าท่านเด้อผู้เดียวเนาะท่านให้ใหญ่ แล่นทางตรงอันนี้ น้อยๆนี่มันเลี้ยวดูที่บ้านเก็บบักสวงเวิดแล้ว เอา โอ้ยแต่ว่าเฟื่องเพิ่นไหมครับ กูล่ะ ไล่ใส่ไล่ใส่ไหม เฟื่องจะได้มางามหายงามสกัดเลย ตู้แอร์ VIP ซ้ำนานะครับผม ประเภทว่าเย็นฮอดแต่หู โอดจะเล่นกันช่าง สองพันเท่าสามครับ เครื่องอัดหูบพวง พวงเต้นขามกระแท้ครับผม โอ้ยบักนักหนึ่งเด้อ ปาด ก้อนหนึ่งจักโลอีพอ เป็นตาหนักเถอะเว้ย <laughs> ก็เป็นตาขั้นค่ายอำเราเนาะ ตั้งใจมาเล่นเป็นหมู่เด้ละว่าบ่ได้แต่งตัวมาเลี้ยงเฟี้ยงวันไหนละว่าท่าน ตัดมาพ่อหน้าน้ำ หน้าขี้ตมจืนจื้อครับ ถ้าบ่เลี้ยงนี่โม่เบิด เฮ้อ เลี้ยงบ่ท่าน ฟ้าบ่ได้เอาขึ้นที่ ได้งอ ปกติสิทางกายมาถาดพี่เนาะ
เออมันมันยันกัน
ต้องทามันแลกก่อนนี่มันแลนออกมาซะก่อนแล้วจะสิยกขึ้นได้
ก็บอกให้
บ่มันเฮาผู้ไทยเฮาต้องเก่งกว่าเขาเด้ ประเภทว่าเก่งอยู่ข้างนอกเนาะสุดยอดเลยเด้
อู้ต่อยแหบแล้วว่ะ
แลนไว้พอโลเว้ยแล้วว่ากำลังสิย่อเลี้ยวอีกละดากบิดไป
ก็ฐานมันใหญ่เราไม่เลย ฐานเชือกมันใหญ่
บู๊ย มันซ่อนแต่เฟื่องเขานี่ล่ะมาโปดมาเหลือเถอะ อ่ะ นายสิถอยมาเก็บข้องนี่ครับ เดี๋ยวข้องสุดท้ายแล้วฟังนี่
เออเป็นโยมผมว่าคุยกับขาย คุยมันจะใส่หลายก็คนเขียนเขียนหน่อย หาติ๊กก่อนก็รู้แล้ว
ได้อยู่ดอกเนาะห้าสิบ
หน้าแถวบ้านเราใส่หลาย
เรียบร้อยครับหนึ่งไฮ
ไปเบิ่งตอนที่
เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปเบิ่งตอนเทครับ